สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกถึงหนึ่งในประเด็นร้อนที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในวงการกลาโหมและความมั่นคงทางทะเลของไทยและทั่วโลก นั่นก็คือการเปรียบเทียบสุดยอดขีปนาวุธต่อต้านเรือรบสองรุ่นใหญ่ระหว่าง เอ จี เอ็ม แปดสิบสี่ HARPOON Block ไอ ไอ บวก อี อาร์ รุ่นอัปเกรดใหม่ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ของสหรัฐอเมริกากับ C แปดศูนย์สอง เอ ของจีนที่ถูกขนานนามว่าเป็นเขี้ยวเล็บแห่งท้องทะเลเอเชีย คำถามคือ หากประเทศไทยต้องเลือกติดตั้งระบบอาวุธชนิดใดเพื่อปกป้องน่านน้ำของชาติ เราควรเลือกฝั่งไหนกันแน่ ภาพเปิดเรื่องอาจใช้เรือฟริเกตของกองทัพเรือไทยกำลังลอยกลางทะเล พร้อมซูมเข้าไปที่แท่นยิงขีปนาวุธ ก่อนตัดภาพสลับกับ HARPOON และ C แปดศูนย์สอง เอ พุ่งออกไปจากเรือราวกับกำลังจะชนกันกลางทะเล เริ่มกันที่ HARPOON สองพันยี่สิบเจ็ด หรือชื่อเต็มว่า เอ จี เอ็ม แปดสิบสี่ HARPOON Block ไอ ไอ บวก Extended Range ซึ่งถือเป็นตำนานที่ถูกพัฒนาต่อเนื่องมานานหลายสิบปี ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาให้มีพิสัยยิงที่ไกลกว่า สามร้อย กิโลเมตร ใช้ระบบ จี พี เอส ผสมผสานเรดาร์นำวิถีขั้นสูงสามารถหลบหลีกเรดาร์ตรวจจับของข้าศึก และยังมีโหมดโจมตีเรือรบที่จอดอยู่ในท่าเรือได้อีกด้วย สิ่งที่โดดเด่นคือความแม่นยำสูงและการสนับสนุนโดยตรงจากเครือข่ายดาวเทียมของสหรัฐอเมริกา ทำให้ HARPOON สองพันยี่สิบเจ็ด ไม่ได้เป็นเพียงขีปนาวุธธรรมดา แต่คือระบบอาวุธที่เชื่อมโยงเข้ากับสงครามเครือข่ายยุคใหม่ ภาพประกอบอาจใช้กราฟิกแสดง HARPOON สองพันยี่สิบเจ็ด พุ่งต่ำระดับทะเลเลี่ยงเรดาร์ของศัตรูก่อนพุ่งเข้าชนเป้าหมายเรือรบขนาดใหญ่ ในอีกด้านหนึ่ง C แปดศูนย์สอง เอ ของจีนถือว่าเป็นไพ่ตาย ที่จีนผลักดันออกสู่ตลาดโลกด้วยพิสัยยิงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ใช้เรดาร์ Active Radar Homing ที่สามารถล็อกเป้าหมายได้แม้จะมีการก่อกวนสัญญาณ จุดเด่นของ C แปดศูนย์สอง เอ คือราคาไม่แพงผลิตจำนวนมาก และได้รับการพิสูจน์แล้วจากหลายประเทศในตะวันออกกลางโดยมีรายงานว่าเคยถูกนำมาใช้งานจริงในสงครามเยเมนและทำลายเรือรบได้สำเร็จ จุดแข็งอีกอย่างคือความเข้ากันได้กับแพลตฟอร์มเรือรบหลายประเภท ทำให้หลายชาติเลือกใช้เป็นขีปนาวุธหลัก ภาพอาจใช้ C แปดศูนย์สอง เอ พุ่งออกจากเรือรบจีนพร้อมแสดงเส้นวิถีสีแดงสดที่พุ่งตรงไปยังเรือฝ่ายตรงข้าม เมื่อเปรียบเทียบกันในเชิงเทคนิค HARPOON สอง พันยี่สิบเจ็ด ได้เปรียบในด้านเทคโนโลยีระบบนำวิถีที่แม่นยำและการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาแต่ข้อเสียคือราคาที่สูงมากรวมถึงเงื่อนไขทางการเมืองที่มักมาพร้อมการซื้ออาวุธจากสหรัฐอเมริกาส่วน C แปดศูนย์สอง เอ มีต้นทุนต่ำกว่าใช้งานง่ายและมีการจัดหาที่สะดวกกว่าแต่กลับมีพิสัยยิงสั้นกว่าและขีดความสามารถในการเจาะระบบป้องกันชั้นสูงของศัตรูยังเป็นรอง HARPOON อยู่ แล้วถ้าเป็นในมุมของประเทศไทยล่ะ ไทยถือว่าอยู่ในตำแหน่งยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ต้องปกป้องทั้งอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ระบบขีปนาวุธที่เลือกจึงต้องตอบโจทย์ทั้งด้านการป้องกันเชิงรุกและเชิงรับ หากไทยเลือก HARPOON สองพันยี่สิบเจ็ด จะได้อาวุธที่ล้ำสมัยและผูกพันกับระบบพันธมิตรสหรัฐอเมริกา อย่างใกล้ชิดแต่หากเลือก C แปดศูนย์สอง เอ ไทยอาจมีโอกาสได้จำนวนมากในราคาที่ต่ำกว่า และยังสามารถเสริมเขี้ยวเล็บให้เรือรบหลายลำได้พร้อมกัน ภาพประกอบอาจใช้เรือฟริเกตไทยที่ติดตั้งขีปนาวุธสองแบบพร้อมขึ้นกราฟเปรียบเทียบ พิสัยยิง ความแม่นยำ ราคา การสนับสนุนพันธมิตร ในเชิงการเมืองนี่คือจุดที่ซับซ้อนที่สุดเพราะการซื้ออาวุธไม่ใช่เรื่องของเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นการเลือกพันธมิตรระยะยาว การซื้อ HARPOON จากสหรัฐอเมริกาเท่ากับการยืนยันความสัมพันธ์กับตะวันตก ในขณะที่การเลือก C แปดศูนย์สอง เอ จากจีนก็อาจช่วยรักษาสมดุลกับชาติมหาอำนาจอีกฝั่ง ดังนั้นหากถามว่าใครเหนือกว่า ในเชิงคุณภาพและเทคโนโลยี HARPOON สองพันยี่สิบเจ็ด ดูเหมือนจะชนะแต่ถ้าพูดถึงความคุ้มค่าและการจัดหาจำนวนมากเพื่อสร้างกองเรือที่แข็งแกร่ง C แปดศูนย์สอง เอ ก็ไม่ด้อยไปกว่ากัน คำถามสุดท้ายคือ ประเทศไทยควรเลือกอะไร นี่คงเป็นเรื่องที่กองทัพและรัฐบาลไทยต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ เพราะการเลือกครั้งนี้ไม่เพียงแค่ตัดสินว่าใครเหนือกว่าในเชิงเทคนิค แต่คือการกำหนดอนาคตด้านความมั่นคงและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของไทยในทศวรรษต่อไปด้วย ภาพปิดท้ายอาจใช้เรือรบไทยแล่นท่ามกลางแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้า พร้อมขึ้นข้อความ HARPOON หรือ C แปดศูนย์สอง เอ ไทยจะเลือกทางไหน?